มีบัตรคนจนจะขอกู้ที่ไหนดี มาขอกู้กับออมสินสิ ตอนนี้ยังเปิดให้ขอกู้ อยากรู้รายละเอียดต้องติดตามในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในคลิปนี้จะเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสิน ที่เปิดให้ขอกู้มาสักพักใหญ่แล้ว และถ้าใครที่ได้ตามข่าวเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนสิงหาคม และเริ่มใช้บัตรในเดือนตุลาคม หกห้า และในช่วงที่อยู่ระหว่างลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หลายคนก็ได้สอบถามเข้ามาว่า สินเชื่อที่เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของธนาคารออมสิน จะยังขอกู้ได้ไหม และอ้อยก็ได้ไปหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ สินเชื่อที่เรากำลังพูดถึงอยู่ คือสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และจากการโทรเข้าไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ ก็ได้คำตอบว่า ในตอนนี้ยังขอกู้ได้ค่ะเพราะตัวสินเชื่อและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะคนละส่วนกัน สินเชื่อก็ยังเปิดให้ขอกู้อยู่เหมือนเดิม แม้จะอยู่ระหว่างลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ก็ยังขอกู้ได้ เมื่อท่านต้องการจะขอกู้ สิ่งที่ท่านต้องทำเป็นอันดับแรก ก็คือให้ท่านโทรเข้าไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่สาขาที่ท่านต้องการจะขอกู้ ว่าในตอนนี้วงเงินค้ำประกันของบสย.เต็มหรือยัง เพราะอะไรถึงต้องโทรเข้าไปสอบถามก่อนก็เพราะว่าสินเชื่อนี้จะใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.เป็นคนค้ำ ดังนั้นจึงต้องให้เจ้าหน้าที่ของสาขาเช็คก่อน ว่าวงเงินค้ำประกันเต็มหรือยัง ถ้าวงเงินค้ำยังไม่เต็มก็ขอกู้ได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลงลึกเกี่ยวกับรายละเอียดของสินเชื่อนี้ ว่าใครจะขอกู้ได้บ้าง ให้กู้เท่าไหร่คิดดอกเบี้ยยังไง และต้องเตรียมเอกสารอะไรไปยื่นบ้าง เราจะมาเริ่มที่คุณสมบัติผู้กู้กันก่อน ซึ่งสินเชื่อนี้จะเกี่ยวกับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลักๆเลยท่านจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นอย่างแรก และนอกจากจะมีบัตรแล้ว ท่านจะต้องมีการประกอบอาชีพและมีรายได้ที่แน่นอนด้วย จะขอกู้ได้ทั้งคนที่มีรายได้ประจำ เช่นพนักงานประจำ หรือคนที่ทำอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ค้าเป็นต้น ส่วนอาชีพที่ขอกู้สินเชื่อนี้ไม่ได้ก็คือเกษตรกรค่ะ และที่สำคัญต้องมีสัญชาติไทย ส่วนอายุจะต้องมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้จะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี และมีที่อยู่ที่แน่นอนสามารถติดต่อได้ สำหรับวงเงินของสินเชื่อนี้ สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ส่วนท่านจะได้รับวงเงินมากหรือน้อยจะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเจ้าหน้าที่สาขาค่ะมาดูที่ดอกเบี้ยกันบ้าง สินเชื่อนี้จะคิดดอกเบี้ยแบบคงที่อยู่ที่ ศูนย์ จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลาที่ให้ผ่อนชำระจะตั้งแต่ สาม ปีสูงสุดจะไม่เกิน ห้า ปีค่ะ และอย่างที่ได้แจ้งให้ทราบนะคะ ว่าสินเชื่อนี้บสย.จะเป็นผู้ค้ำประกันให้ ต่อไปมาดูที่เอกสารที่เราต้องเตรียมไปเพื่อขอกู้ ซึ่งจะใช้เอกสารดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน สอง และแน่นอนค่ะที่ขาดไม่ได้ ให้ท่านถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวจริง และถ่ายสำเนาไปยื่นด้วย สาม จะเป็นเอกสารแสดงรายได้ของท่าน ซึ่งเอกสารที่นำมายื่นก็จะเกี่ยวกับการประกอบอาชีพของท่าน เช่นถ้าท่านเป็นพนักงานประจำ ท่านจะต้องใช้หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือนและรายการเดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือน ส่วนถ้าใครที่ทำอาชีพอิสระ เช่นค้าขาย ถ้าท่านมีทะเบียนการค้าหรือทะเบียนพาณิชย์ ก็ให้นำไปยื่นด้วย และจะใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือน และรูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพด้วยค่ะ ส่วนเอกสารที่นอกเหนือจากนี้ ทางสาขาจะเป็นคนแจ้งให้ทราบ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรยื่นเพิ่มเข้าไป หรือถ้าทางสาขาไม่ได้ขอ แต่ท่านมีเอกสารที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพอื่นๆ ก็ให้นำมายื่นด้วย เพื่อจะได้ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นการอัปเดตสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่าในตอนนี้ก็ยังขอกู้ได้ และก่อนจะขอกู้ให้ท่านโทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่สาขา ที่ต้องการขอกู้ก่อนค่ะ ว่าวงเงินค้ำประกันของบสย.เต็มหรือยัง เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่สาขา โทรเสร็จปุ๊บจะรู้เลยว่าขอกู้ได้หรือไม่ได้ ยังไงอ้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ สินเชื่อตัวไหนกู้ไม่ได้ก็ยังมีสินเชื่อตัวใหม่รออยู่ อ้อยจะไปหาข้อมูลสินเชื่อใหม่ๆมาแนะนำให้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ